ประแจปอนด์หรือว่าด้ามขันปอนด์ตัวเนี้ยถามกันมาว่ามันขันซ้ายขวาได้แบบนี้ แล้วตัวประแจเนี่ยมันจะลั่นทั้งขันเข้าแล้วขันออกไหมและขันออกไหมนะมาดูกันตอนนี้อ่าผมจะตั้งไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครอบคลุมตั้งแต่สิบปอนด์ไปจนถึงสองร้อยสิบนิวตันเมตรกันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวนี้ เอาขันเข้าก่อน ขันเข้าปรับไปทางนี้ปั๊บเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าประแจตัวนี้จะลั่นไหมนะขันเข้ามันลั่นอยู่แล้วเหรอครับนะนี่เห็นไหมอ่าแล้วมาดูขันออก เปลี่ยนเป็นขันออก เปลี่ยนเป็นขันออกปั๊บอ่ามาแบบนี้ตำแหน่งนี้เห็นไหมแล้วเราจะขันออก ดูนะร้อยยี่สิบปอนด์เห็นไหมขันออกไม่ลั่น เห็นไหมโอเคหายข้อข้องใจกันแล้วนะว่าประแจปอนด์ลั่นแบบไหน